อรุณสวัสดิ์ยามเช้า วันนี้ วันจันทร์ที่ 19 นะครับผม 19 มกราคม 6:30 วันนี้อากาศเหมือน ไม่หนาวนะครับเป็นเมฆเหมือน หน้าฝนอะ จากวิดีโอจะเห็นว่า มืดเลยนะครับเนี่ย โอ้ไฟถนนยังสว่าง ยังเดินทางสว่างได้ด้วยไฟถนนเลย ก็ เอาข้าวมาเหมือนเดิมครับผมเพราะว่าซื้อเอาข้าว แต่ไม่ใช่ข้าวหุงเองคือกินไม่อร่อยแล้วอะ ติดเป็นนิสัยแล้วอะเรากินข้าวดีๆนะ เราซื้อข้าวมาหุงเองมันก็จะ ได้ข้าวที่แบบ ประมาณโลละ50-60อ่ะ มันก็จะได้ข้าวที่มีคุณภาพมากแล้วเราก็ติดเคยชิน คือข้าวกินได้หมดนั่นแหละแต่ว่า เราเอาตรงๆพูดกันแบบไม่ได้แบบแบบ ทำเป็นกินของดีแล้วลืมของไม่ดีอะไรไม่ใช่หรอกเรามันความเคยชินอะ เหมือนคนกินเค็มอะพอใส่น้ำปลาน้อยก็จืดมันก็เป็นเรื่องปกตินั่นแหละ ถามว่ามันกินได้ไหมก็กินได้หมดนั่นแหละแต่ว่าถ้าเราได้กินของดีแล้วมันก็อยากนะ กับข้าวสำหรับผมเนี่ยไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่หรอกผมเน้นที่ ข้าวดีๆนุ่มๆหอมๆ โอ้เป็นหวัดอีก ก็แวะตลาดเหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่า เราเอามาแต่ข้าว ไม่ได้ทำกับข้าว โอ้ยังมืดจริงๆเปรียบเทียบที่มาทุกๆวันเนี่ย 6:30เนี่ย 6:30เนี่ย สงสัยวันหลังต้องเตรียมชุดกันฝนไว้ใต้เบาะละ มีที่จอดหรือเปล่าเนาะ โอเคเหลืออยู่ ทำกับข้าวกันสดๆเลย ดูหน่อยว่าโอ้ยร้านขายหมกก็ไม่มา กินอะไรดีเนาะกับข้าวสวย หรือจะกินแหนมดี
อยากได้ถามได้นะคะ10 บาท10 บาทเลยจ้า
อย่างไรดีเนาะ ร้านประจำสองร้านไม่ได้ขายก็ลำบากเลย เอายังไงดี ผมจะลองห่อหมกร้านอื่นดูนะครับ ดูลาบดีกว่า
เอายังไอ้ น้ำตกหมูจ้า
น้ำตก
ลาบหมู ก้อยสุกก้อยดิบนี่ไอ้
ตกหมูแล้วกัน
หมกไก่หมกปลาหมกหน่อไม้แกงอ่อมข้าวเหนียวบ่
บอครับ
จ้า เอาถ้วยบ่นี่
จัก บาทครับ
30จ้า ถ้วยเอาบ่
บอครับผม
ครับ เอายังลูกเอายังเบิ่งก่อนลูก ปลาหนึ่งก็มีลูกหมกหน่อไม้หมกปลาดุกจ้าก้อยสุกก้อยดิบตกหมูลาบหมูลูกแกงอ่อมหมู จ้าขอบคุณหลายๆ แกงส้มแกงสาย
วันนี้ก็กิน น้ำตกหมูแล้วกันนะครับผมเช้านี้ น้ำตกหมู ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไม ผมถึงกินอาหารไม่หลากหลาย กินแต่ที่ตัวเองชอบ ปัจจัยหลักสำคัญเลยนะอันดับแรกเลยรสชาติ เพราะว่าผมเป็นคนที่ ทำกับข้าวทานเองผมทำกับข้าวได้เกือบทุกอย่าง ที่เป็นอาหารไทยๆนะ อาหารอีสานผมไม่ค่อยเก่งแต่ว่าชอบมาก ผมเป็นคนอีสาน แต่ผมทำไม่ค่อยเก่ง ตอนในยุคที่เราอยู่บ้านอะ ในยุคที่เราอยู่ที่บ้านอะเป็นแม่ทำให้กิน ผมอยู่ ต่างจังหวัด มาผมขึ้นมาทำงาน อายุ ตอนเนี้ยคือ ผมอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะมากกว่าที่อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์แล้ว ผมจะไม่เก่งเรื่องการทำอาหาร อีสาน ซึ่งแม่แกก็ไม่ค่อยทำอยู่แล้ว ส่วนมากจะเป็นต้มผักแกงทอดซะมากกว่าที่บ้านเรากิน เพราะว่าที่บ้านผม กินข้าวสวย ไม่ได้กินข้าวเหนียว มื้อหลักของเราก็คือ จะใช้คำว่ามื้อหลักเลยใช้คำว่าเรากินแต่ข้าวสวยนั่นแหละ แม้กระทั่งกินส้มตำเราก็กินข้าวสวย บ้านเรากินข้าวสวยผมกินมาตั้งแต่เด็กเพราะฉะนั้นอาหารที่ใช้กินส่วนมากก็จะเป็นอาหารที่แบบ ไทยๆนะผมเลยทำเป็นแต่อาหารที่เป็นแบบไทยๆอาหารแต่อาหารอีสานนะผมโปรดปราน ผมชอบ แต่ต้องซื้อกิน ทำอาหารอีสานเนี่ยผมบอกว่า ต้องประณีตกว่าอาหารไทยเยอะเลย <coughs> โทษทีครับ คนที่ทำอาหารอีสานเก่งๆเนี่ยผมยอมรับเลย เพราะว่าต้องประณีตมาก แล้วก็ อุปกรณ์ในการ เรียกอุปกรณ์ก็ไม่ได้นะส่วนผสม <laughs> หลักของเขานะ มีเยอะมาก หลายอย่าง ซึ่ง ผมจำไม่ได้ ถ้าผมจะทำแต่ละครั้งเนี่ยผมจะต้องเปิดหนังสือดูว่าผมต้องซื้ออะไรบ้างที่ตลาดขนาดนั้นจริงๆทำเป็นไหมผมพอทำได้ถ้าผมดู YouTube นะแต่ว่าถ้าเป็นอาหารไทยคือผมส่วนมากจะทำได้เลยจะจำได้เพราะว่าเครื่องปรุงอะไรก็จะไม่ค่อยเยอะ ทำกินง่ายเลย ผมก็เลย พอแวะตลาดแล้ว ส่วนมากจะเป็น อาหารอีสานซะส่วนมาก พอเป็นอาหารอีสานแล้วบอกว่าเอ้าก็เราชอบกินอยู่แล้วทำไมเรา ผมชอบกินอาหารอีสานก็จริงอยู่แต่ว่ารสชาติเขาต้องดีด้วยแล้วผมก็จะมีร้านประจำแค่ไม่กี่ร้าน แล้วในร้านประจำนั้นก็ใช่ว่าจะทำกับข้าวได้อร่อยทุกอย่าง เขาก็จะมีแค่ บางอย่างที่ อร่อย เช่นร้านห่อหมกที่ผมซื้อประจำเขาก็ <laughs> เอาตรงเขาก็อร่อยแค่ห่อหมกนั่นแหละ อย่างอื่น ก็ไม่เท่าไหร่ อย่างร้านคุณป้าแกเขาจะมี ไก่ใต้น้ำกับ ลาบปลาดุกห่อหมกแกก็ จะใช้คำว่าไม่อร่อยก็ไม่ได้เนาะ ไม่ถูกปากผมประมาณนั้น เพราะฉะนั้นมันแล้วแต่คนที่กินว่าถูกปากหรือเปล่าแค่นั้นเองไม่ใช่ไม่มีว่าอร่อยหรือไม่อร่อยถูกปากหรือไม่ถูกปากแค่นั้นเองสำหรับผมไม่ค่อยมีร้านไหนทำได้ถูกปากผม เพราะว่าถ้าเป็นยิ่งเป็นอาหารไทยด้วยที่ผมทำกินเองได้อะเนี่ยอย่างวันนี้ผมซื้อ เขาเรียกอะไร น้ำตกหมูน้ำตกหมูผมซื้อน้ำตกหมูมา ผมก็มั่นใจว่ารสชาติจะเป็นกลางๆเพราะว่าเขาทำขาย ผมว่ามันน่าจะ ไม่เข้มข้น ผมว่าจืดแน่นอน ซึ่งผมเป็นคนกินติดไปทางเค็มนิดนึง แต่ไม่ใช่เค็มจ๋านะ ต้องมีรสชาติเค็มหน่อยเพราะว่าเรา ไปทานกับข้าว รสไม่จัดได้ถ้าเรามีกับข้าว ที่เป็นน้ำให้ซดอีกอย่างหนึ่ง แต่การกินข้าวแบบนี้เราอย่างเดียวก็พอแล้ว ในมื้อเช้าเพราะฉะนั้น รสต้องจัดนิดหนึ่ง ไม่ใช่เผ็ดนะผมกินเผ็ดไม่ค่อยได้ โหตอนนี้เวลา 6:39 ฟ้าก็ยังแบบ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะผมว่าฝนตกแน่เลยวันนี้ อากาศคือไม่เย็นเลยนะ เป็นอบอ้าวเลยอ่ะเหมือนฝนจะตก ก็ดีกว่าอากาศร้อนนะเพราะว่านะ แต่หน้าฝนผมชอบอยู่ อากาศดีมาแต่เช้า วันนี้เป็นเช้าวันทำงานวันแรกของสัปดาห์ด้วย น่าจะ มีมึนๆหน่อยทำงานวันแรก เรารอติดไฟแดงเหมือนเดิม ฝั่งโน้นก็จะปล่อยรถ ได้เลนเดียวเนาะ ก็จะปล่อยนานนิดนึง เพื่อระบายรถฝั่งโน้น ส่วนเราก็ ฝั่งนี้วิ่งเต็มถนน ปล่อยแป๊บเดียวก็โล่ง ทำไมไฟแดงวันนี้แปลกจัง พอไฟเขียวเสร็จแล้วเป็นไฟแดง ปกติไฟเขียวเสร็จแล้วก็จะเป็น เลี้ยวขวา เขาโปรแกรมใหม่แน่เลยเนี่ย ทำไมแปลกจัง เดาไม่ออกแล้วทีนี้ เราต้องแก้ไขใหม่เราต้องเปลี่ยนวิธีการใหม่แล้วเพราะว่า มันเป็นแบบใหม่แล้วไฟแดง มาดูกันว่าจะไปไง ปกติเราจะสวนกับทางตรงเสร็จแล้วก็จะกลายเป็นไฟเขียวเราเลี้ยวขวา ตอนนี้ไฟเขียวฝั่งซ้ายก่อน แล้วก็ไฟเขียวฝั่งขวา แสดงว่า น่าจะเป็นไปตามมาตรฐาน ผมว่าแบบนี้มาตรฐานกว่าละ เพราะว่า เราต้องไปพร้อมกับ เราต้องไปหลังจากที่ ไฟแดงทางขวาหมด ไฟเขียวทางขวาหมดเพราะว่า จะไม่มีรถที่วิ่งตรงข้ามมาฝั่งโน้น เพราะมันอันตราย ผมว่าน่าจะใช่ จริงๆด้วย กลายเป็นแยกไปทีละแยกนะ ทีนี้เราต้องทำแบบใหม่ละ อันเนี้ยคือถูกต้อง ผมว่าเป็นสิ่งที่ถูกนะเพราะว่าส่วนมาก ไฟแดงจะเป็นแบบนี้ ถ้าเราจะไปต่อจาก หลังจากที่ฝั่งขวา เขาได้ไฟเขียวแล้วเขาขึ้นแดงแล้วแบบนี้ถูกต้องเพราะว่า ไอตอนที่เมื่อก่อนเนี่ยตรงจุดเนี้ย มันจะเป็นแบบสวนมา รถที่วิ่งไปทางตรงกับทางกลับเนี่ย ที่เราอยู่จุดนั้นน่ะ หลังจากไฟแดงเสร็จปุ๊บ เราจะได้ข้าม บางครั้งรถใหญ่เขาวิ่งต่อเนื่องยาว เราไม่ได้ข้ามสักทีตอนนี้เขาทำใหม่ผมว่าแบบนี้โอเค เพราะว่า ลด การเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุได้เยอะเลย เพราะถ้ารถใหญ่เขาไม่หยุดแต่รถฝั่งนี้ออกไปแล้วด้วยความที่เราไฟเขียวเนี่ย ก็จะเกิดการสูญเสีย แต่เราต้องปรับตัวนิดหนึ่งเพราะว่า บางครั้งพอเราเห็นไฟเขียวเสร็จปุ๊บ ไฟเขียวที่ไปตรงเสร็จปุ๊บเราจะไปจอดตรงกลางเพราะว่าต่อไปจะเป็นคิวเราทีนี้ไม่ใช่ละ เราต้องเปลี่ยนใหม่ละเพราะไฟแดงออกแบบใหม่แล้ว ไม่งั้นรถทางขวากับทางซ้ายเขาจะข้ามแยกไม่ได้ ถึงบริษัทแต่เช้าเลยวันนี้ 6:44 เท่ากับบางวันที่ออกมาเลย โอเคครับผมก็ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกริ่งแจ้งเตือนและ อย่าลืม เดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆขึ้นมา เขาจะแจ้งเตือนเวลาที่เรากดกระดิ่งนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ